เมื่อนักล่าผีตัดสินใจเดินทางกลับเข้าไปในพื้นที่สวนผลไม้ ที่ชาวบ้านร่ำลือว่าเฮี้ยนจัดอีกครั้ง หลังจากที่เขาเพิ่งเผชิญหน้ากับวิญญาณไปเพียงไม่นาน เพื่อพิสูจน์ให้เห็นกันชัดๆ อีกครั้งผ่านการบันทึกภาพ
Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Misi Mbah, saya numpang lewat. La ilaha illallah.
ในขณะที่เขากำลังเดินสำรวจ บรรยากาศเริ่มกดดันมากขึ้น จนกระทั่งเขาเหลือบไปเห็น กุนชิลานัก หรือผีหญิงสาวในชุดขาวลอยเด่นอยู่บนยอดต้นไม้ เขาพยายามจะเดินเลี่ยงและกล่าวขอขมาเพื่อขอทางผ่าน แต่ทันใดนั้น ผีตนดังกล่าวกลับไม่ได้อยู่เฉยๆ แต่เริ่มเคลื่อนที่ติดตามและปรากฏตัวในระยะประชิดอย่างรวดเร็วทำให้นักล่าผีเกิดอาการสติหลุด และต้องออกแรงวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตท่ามกลางความมืด เหตุการณ์จบลงด้วยความวุ่นวายและการหนีเอาตัวรอดจากพื้นที่ดังกล่าว นักล่าผีแสดงอาการหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดจากเสียงหอบหายใจ และการสวดมนต์ขอพรพระเจ้า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตลอดทาง จนกระทั่งออกจากจุดอันตรายได้สำเร็จ เป็นการตอกย้ำว่าสถานที่แห่งนี้มีความลี้ลับและแรงสมคำร่ำลือของชาวบ้านจริง ๆ